สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดูสวนแตงโมอีกครั้งหนึ่งครับ สวนแตงโมวันนี้ เก็บเกี่ยวไปบางส่วนแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะ เหลือสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับ เกรด A นี่คัดเอาไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือมาเก็บ กลุ่มที่เป็น เกรด B เกรด C ต่อไปนะครับ เนี่ยครับทำทางเข้ามาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เมื่อสัก ห้าวันก่อน ตอนนี้ก็รอเก็บเกี่ยวส่วนที่เหลือ ประมาณวัดจริงๆแล้วเหลือประมาณอยู่เก้าไร่แปดไร่นะครับ นี่วัดจากแอปนะครับ <coughs> ก็ยังมีสภาพดีอยู่นะครับส่วนที่เหลือก็ยังเติบโตอยู่ เนี่ยครับ ลูกละกิโลสองกิโลก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ สวนแตงโมของคุณตาครับที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ นี่นะครับนี่เป็นตัวอย่างผลผลิต นะครับที่เราเก็บไป ทดลองเอ่อ ชิมดูนะครับ ลูกออกมาสวยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปลองผ่าดูอีกทีหนึ่ง เปิดเส้นทางเข้าไปบรรทุกนะครับ แตงโม ไปทั่วทั้งสวนแล้วนะครับ <coughs> เสียดายครับวันที่เขา เก็บเรามาไม่ทันนะครับ ก็สินค้าตกเกรดก็ยังมีอยู่นะครับแตงโมตกเกรดก็รอคัดอีกทีหนึ่ง เราไปดูใกล้ๆกันครับ สินค้าตกเกรดก็ยังมี พ่อค้าแม่ค้ามา ติดต่อซื้ออยู่นะครับ เพื่อเอาไปใช้ ขายในราคาถูกอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ทิ้งนะครับเนี่ยดูครับ ก็เป็นสินค้าที่ยังใช้ได้ เพียงแต่ว่าเกรด A เขาคัดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกรด B เกรด C เนี่ยครับทางเข้าเนี่ยก็เอารถไถมาดันแล้วก็เปิดทางเข้าไปในสวน เพื่อที่จะ บรรทุกแตงโมออกมา เป็นแตงโมที่ได้รับความเสียหายนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจากฝนตกหรือว่าอะไรนะครับเน่าเสียนะครับ เนี่ยครับ เขาเอารถไถมาดันเป็นทางเข้าไปในกลางสวนนะครับเพื่อที่จะ บรรทุกเก็บแตงโมบรรทุกใส่มานะครับเป็นรถปิกอัพนะครับ แบบเล็ก <coughs> ปิกอัพขนาด สองสาม ตันนี่นะครับ น้ำหนักบรรทุก ตันกว่าๆนะครับเนี่ยเปิดทางเข้าไป อันนี้ก็เป็นวิธีการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนั่น ที่เห็นอยู่กลางทางบนทางนะครับคือรถที่มาเก็บเกี่ยวผลผลิต มีหลายสวนนะครับหลายแปลง โดยรวมๆเนื้อที่ก็ น่าจะห้าหกร้อยถึงพันไร่นะครับในบริเวณตำบลนี้ เป็นสินค้าเกษตรตัวใหม่ครับที่ ทำกำไรให้กับเกษตรกรได้ดีทีเดียว เนี่ยครับแตงโมที่ ยังไม่เก็บ ยังรอการเก็บเกี่ยวรอบที่สอง เขาจะเหมาเป็นไร่นะครับ พ่อค้าจะมาดูแล้วก็ตีราคากัน เป็นไร่เลย ตามเกรดของ แตงโมนะครับ ไร่ตั้งแต่หนึ่งหมื่น สองหมื่นสามหมื่นนะครับที่ได้ยินมาก็ประมาณนั้น สูงสุดที่ได้ยินมาก็คือสามหมื่นบาทต่อไร่นะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าต้นทุนนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทต่อไร่ อันนี้หมายถึงการลงทุนครั้งแรกนะครับซึ่งจะเป็น พวกท่อน้ำ พวก พลาสติกต่างๆนะครับ ซึ่งบางส่วนสามารถนำกลับไปใช้ได้อีก พอใช้ครั้งที่สองก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ นี่แหละครับแตงโมของคุณตา ได้ผลผลิตดีทีเดียวนะครับ แปลงนี้เขาตีให้ สองหมื่น กว่าบาทต่อไร่นะครับ ก็ทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็เก่งนะครับ นะครับยังมีปัญหาเรื่องผลผลิตที่ เน่านะครับ บางส่วนนะครับมันอยู่กับ พื้นแล้วมันติดเชื้อราอะไรต่างๆก็ต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร มือใหม่ครับก็ คงจะมี เรื่องนี้บ้างนะครับ แต่โดยส่วนรวมก็ผ่านนะครับ แตงโมลูกใหญ่ๆนี้ก็ยังอยู่ครับ ยังมีอยู่ รอเขาเก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับใน อีก สองสาม วันข้างหน้า การเก็บเกี่ยวแตงโมจะไม่เก็บเกี่ยวทีเดียวเลยนะครับ รอบแรกก็เอาเกรด A ออกไปก่อน แล้วก็เกรด B เกรด C ตามไปครับ แล้วแต่จะตกลงกันว่า จะเก็บ สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ที่สวนแตงโมก็ บรรยากาศดี ประมาณสักหนึ่งโมงเช้านะครับนี่ แดดยังอ่อนๆอยู่ ปีนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับเพราะว่า มี ระบบสูบน้ำเติมน้ำ เข้ามาในคลอง ซึ่ง เป็นระบบส่งน้ำที่ ทำไว้นานแล้วนะครับเป็นคลองเล็กคลองน้อยย่อยมาอีก ส่งมาจากลำพระพลานะครับซึ่งเป็นส่วนย่อยของแม่น้ำมูลแม่น้ำชี ส่งมาตามคลองครับแนวคลองก็อยู่นะครับแนวต้นไม้ข้างหน้านู้นนะครับ เพื่อให้เกษตรกร สูบน้ำมาใช้นะครับ ก็ถือว่าพอเพียง สำหรับปีนี้นะครับ คลองส่งน้ำในทุ่งกุลาเนี่ยก็ น่าจะทำตั้งแต่ ยุคสมัยพลเอก เปรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกชวลิตยงใจยุทธน่าจะช่วงนั้นนะครับที่เขามีการพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ ขุดคลอง ไปทั่วนะครับไปทั่วเพื่อที่จะหล่อเลี้ยง เพื่อที่จะเอาเกลือออกความเค็มออกไปนะครับ ก็ เป็นมรดก ที่ เป็นคุณประโยชน์กับเกษตรกรทั่วทั้ง ทุ่งกุลาร้องไห้ครับพื้นที่นับแสนไร่ ห้าจังหวัดนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างมี เท่าที่จำได้แล้วกันครับมีสุรินทร์ร้อยเอ็ด ยโสธรด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ จำได้ประมาณนี้นะครับ ศรีสะเกษ มหาสารคามด้วยนะนะครับ อ่าดูครับ เก็บเกี่ยวไปแล้วแล้วก็ได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจครับ ปีหน้าคาดว่าจะมีการขยายพื้นที่ปลูก นะครับถ้าราคายังดีอยู่นะครับ นี่คือต้นทุนครับ ที่เราต้องทำก็คือ พลาสติกคลุมนะครับแล้วก็ เห็นอยู่ข้างในเนี่ยครับ นะครับดำๆเส้นๆนี้ก็คือ ท่อน้ำหยดนะครับ เนี่ยระบบให้น้ำ ของแตงโมนะครับ ก็บางส่วนรื้อต้องรื้อออกแล้วก็ บางส่วนเสียหาย ก็ทิ้งไปนะครับ บางส่วนใช้ได้ก็เก็บใช้งานต่อ ท่อน้ำสีฟ้าๆนั่นนะครับ ถูกดึงออกไปแล้วนะครับเป็น ท่อเมนหลัก ที่ส่งน้ำมาแล้วก็มีท่อ เนี่ยครับท่อน้ำหยดเนี่ยมันย่อยออกลงมาอีก ก็ท่อน้ำก็จะ ใช้ได้อีกหลายปีครับ แต่ว่าเป็นต้นทุนครั้งแรก ที่เราต้องทำ ประมาณหนึ่งหมื่นบาทต่อไร่นะครับ หมื่นบาทหมื่นหมื่นกว่านะครับ แล้วแต่คุณภาพ ของ ผลิตภัณฑ์ วันนี้มาเดินชม หลังจากที่ คุณตาขายผลิตผลไปแล้วนะครับตอนนี้เขารอเก็บรอบที่สองที่สามอยู่นะครับ <coughs> ก็ได้ในราคาที่เกษตรกรพอใจ อยู่ได้นะครับ ปีหนึ่งถ้าทำจริงๆก็ ช่วงหน้าแล้งนะครับจะได้ประมาณสักสองสามรอบครับอย่างมากสุดก็น่าจะสามรอบครับรอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสักสองเดือน เนี่ยครับ ท่อน้ำ ท่อส่งนะครับที่ ดึงออกมารอเก็บครับ เนี่ยครับ ต้องชื่นชมคุณตานะครับที่มีวิสัยทัศน์ ด้วยประสบการณ์ของเกษตรกรมายาวนานนะครับมอง ภาพรวมของตลาดออก มองโอกาสแล้วก็ฉวยโอกาสนั้นมา ไว้ได้นะครับ ก็เป็นความหวังหนึ่งนะครับของ เกษตรกรนะครับในฐานะที่เป็นตัว เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่จะ หวังว่าจะเป็นตัวที่จะ ปลดหนี้ปลดสินกันละครับ ฝนตกลงมาครับนี่ สระน้ำนี้ไม่ได้ใช้นะครับ นี่เป็นที่พัก ระหว่าง ทำงานนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับว่า ในรอบต่อไปนี้เราจะปลูกกันอีกเมื่อไหร่นะครับอาจจะเป็นปีหน้านะครับเวลานี้ก็น่าจะ ล่วงเลยไปแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับทุกท่านครับที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดครับ สวนแตงโมคุณตาสูง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับสวัสดีครับ